INN WHY?
ตอนนี้นะฮะเราจะไปจับเข่าคุยกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเลือกลงทุนอย่างมั่นใจและมั่นคงนะครับ
ค่ะ แล้วก็มั่นคงด้วย
กับคุณสมโพชน์ เกียรติไกรวัลรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทโตเกียวมารีนประกันชีวิตประเทศไทยจำกัดมหาชนไปติดตามกันครับ
ครับท่านผู้ชมครับ เราคงมาคุยกันต่อในเรื่องของเพนชั่นเพิ่มเติมนะครับแต่ผมคงไม่ลงรายละเอียดในเชิงลึกมากนัก เพราะว่าแน่นอนนะครับว่าการที่จะนำเสนอผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันเป็นผลิตภัณฑ์เฉพาะบุคคลนะครับ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมนะครับ สนใจ ลองติดต่อตัวแทนของบริษัทโตเกียวนะครับมารีนประกันชีวิตซึ่งจะมีเบอร์โทรศัพท์ขึ้นที่ใต้หน้าจอนี้นะครับ ให้ท่านลองติดต่อไปหรือ นัดพูดคุยนะครับเพื่อที่จะทำรายละเอียดเป็นการเฉพาะสำหรับตัวท่านเลยนะครับว่า ท่านนั้นอายุเท่าไหร่ เพศชายหญิงนะครับแล้วก็ท่านคิดว่าท่านมีงบประมาณที่จะทำปีละเท่าไหร่ นะครับขณะเดียวกันทางบริษัทโตเกียวมารีนของเรานั้นก็ยังมีการจัดงาน Mini Money Expo ทุกเดือนนะครับในกรุงเทพ จะมีการจัดในโรงแรม ที่เรามีการกำหนดขึ้นในแต่ละเดือนก็ติดต่อบริษัทได้นะครับ ในงานนั้นจะมีการให้ความรู้ที่ชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องของการวางแผนทางการเงินนะครับการที่เราจะเห็นขบวนการขั้นตอนต่างๆว่า ผลิตภัณฑ์ของเรานั้นหรือสังคมไทยนั้นจะไปในทิศทางไหน การลงทุนกับการซื้ออสังหาริมทรัพย์การลงทุนกับการเล่นหุ้นหรือการลงทุนกับผลิตภัณฑ์ของเรานั้นมีความแตกต่างอย่างไรนะครับอันนั้นก็จะเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่เราจัดต่อเนื่องกันมาแล้วมากกว่า5ปีนะครับแล้วก็ถ้ามีโอกาสนะครับติดต่อมายังบริษัทนะครับถ้าท่านสนใจเชิญเข้ารับฟังฟรีนะครับและผมมั่นใจได้ว่า จากการที่เราสามารถทำได้อย่างต่อเนื่องมากกว่า5ปีนั้น ได้รับการตอบรับจากประชาชนเป็นอย่างดีหลังจากการรับฟังแล้วนะครับทำให้เข้าใจถึงขบวนการขั้นตอนต่างๆว่าเขาควรจะต้องวางแผนให้กับตัวเขาเองอย่างไรนะครับ ผมเชื่อนะครับว่านวัตกรรมทางการเงินที่โตเกียวมารีนของเรานั้นนำเสนอต่อสังคมในปัจจุบันนี้ เราได้รับการตอบรับมากขึ้นมากขึ้น นะครับ หลายๆท่านที่ซื้อนะครับซื้อให้ทั้งครอบครัวนะครับและแน่นอนนะครับว่ารวมถึงการวางแผนนะครับที่จะ เป็นมรดกให้กับลูกหลานของตัวเองด้วยนะครับ ผมอย่างที่เรียนนะครับว่า ต้องการให้ท่าน ติดต่อกับเจ้าหน้าที่ของเรานะครับแล้วเจ้าหน้าที่ของเราจะมานำเสนอ ตัวผลิตภัณฑ์นะครับที่เป็นการเฉพาะให้กับท่าน นะครับ ท่านมีกำลังซื้อหรือมีกำลังความสามารถในการจะจ่ายเท่าไหร่ เราจัดให้ได้ในทุกๆขั้นตอนนะครับและแน่นอนนะครับว่าถ้าเกิดว่าท่านคิดว่ามันเป็นประโยชน์ที่ชัดเจนและท่านมีความมั่นใจท่านอาจจะทำมากขึ้นก็ได้นะครับผมมั่นใจอย่างนั้นนะครับแต่ที่สำคัญนะครับขอให้ท่านมั่นใจได้นะครับว่าโตเกียวมารีนของเรานั้น เป็นบริษัทสัญชาติญี่ปุ่น ที่มีความมั่นคง และญี่ปุ่นนั้นมีความ มั่นใจว่าเขาจะรักษาคำมั่นสัญญา ต้องทำในสิ่งที่เราทำได้นะครับและท่านต้องมั่นใจได้ว่าการใช้ชีวิตหลังจากนั้นเนี่ยท่านจะต้องไม่มีปัญหาจากการที่จะมากังวลในตัวบริษัทแต่อย่างไรนะครับ เขาบอกว่ามีคำกล่าวที่มีการทำสำรวจนะครับ บริษัทในโลกนี้ ที่มีอายุเกิน 200 ปีนะครับ มีอยู่ประมาณ 5,000 กว่าบริษัทนะครับ ปรากฏว่าเป็นสัญชาติญี่ปุ่นสัก 3,000 กว่าบริษัทแล้วก็เป็นเยอรมันนะครับเป็นเยอรมันเป็นอเมริกาเป็นฝรั่งเศสนะครับเป็นเนเธอร์แลนด์นะครับประเทศจีนมีไม่ถึง10 บริษัทนะครับ แต่พอบริษัทที่เกิน500 ปีเนี่ย มีแต่ประเทศญี่ปุ่นเท่านั้นที่มีนะครับ และมีบริษัทนับพันปีดังนั้นการทำธุรกิจหรือของญี่ปุ่นเนี่ยจึงเป็นการทำธุรกิจที่ มองถึงเรื่องความยั่งยืนนะครับท่านมั่นใจได้นะครับว่าโตเกียวมารีนของเรานั้นจะดูแลท่าน ชั่วชีวิตในการที่ท่านมอบความไว้วางใจให้กับเรานะครับนั่นคือผลิตภัณฑ์ เพนชั่นช้อยส์ ที่เกี่ยวข้องกับการวางแผนการเกษียณอายุของท่าน ผมยืนยันว่าไม่ผิดหวังนะครับเพราะผ่านการตัดสินใจซื้อมาแล้วนับพันนับหมื่นท่าน จากหลายปีที่ผ่านมานะครับและถ้าท่านพิจารณาแล้วดูแล้วทำแล้วไม่ดีกว่า เราท้า ให้ท่านยกเลิกและคืนเบี้ยประกันให้ท่านทันทีนะครับอันนี้ผมการันตีครับ เพื่อให้เกิดความมั่นใจก่อนว่า บางครั้ง รูปแบบผลิตภัณฑ์ของแต่ละบริษัทนั้นไม่เหมือนกัน บางบริษัทก็อาจจะใช้รูปแบบการคืนเงินโดยพูดถึงเรื่องของเงินปันผล เงินสมนาคุณเงินที่คาดว่าจะจ่าย ซึ่งสิ่งที่ พูดมาทั้ง 2-3 ประเภทนี้ มันไม่ได้เป็นการการันตีนะครับมันขึ้นอยู่กับผลประกอบการที่จะเกิดขึ้นในอีก10หรือ20ปีข้างหน้านะครับฉะนั้น ถ้าเราพูดถึงเรื่องการวางแผนการเกษียณอายุ วันที่ท่านเกษียณอายุนั้น คือสิ่งที่ท่าน ได้มีการวางแผนแล้วว่าท่านต้องได้เงินเดือนละ 20,000 บาท ฉะนั้นคุณต้องได้ 20,000 บาทครับ คงไม่ได้หมายความว่าณวันที่ครบสัญญาอีก10-20 ปีข้างหน้าแล้วปรากฏว่าผลิตภัณฑ์นั้นบอกว่าเนื่องจากผลประกอบการจากการลงทุนต่างๆทำให้ท่านจะได้รับเงินคืนเดือนละ 15,000 บาท ผมคิดว่านั่นไม่ถูกต้องนะครับ แน่นอนครับ เรื่องเกี่ยวกับการวางแผนการลงทุนสำหรับการเกษียณอายุนั้นเป็นแผนซึ่งต้องการันตีครับ การการันตีนั้นจะทำให้เรามั่นใจได้ว่าเราจะไปถึงจุดนั้น ได้อย่างมั่นคงและปลอดภัย นะครับฉะนั้นผลิตภัณฑ์ต่างๆนั้นท่านอาจจะซื้อมาแล้วการซื้อประกันชีวิตในอดีตซื้อเพราะความเกรงใจซื้อเพราะขาดความรู้ซื้อเพราะการที่ถูก เหมือนกับช่วยสนับสนุนช่วยซื้อนะครับจนกระทั่งท่านเองลืมซักรายละเอียดไป กรุณาหยิบกรมธรรม์ของท่านนะครับมาศึกษาข้อมูลให้ชัดเจนนะครับ บางครั้ง จะเห็นได้ไหมครับว่า มีการโฆษณาว่าไม่ต้องตรวจสุขภาพแล้วปรากฏว่าก็เกิดปัญหาขึ้นมานะครับผมยืนยันนะครับว่า <coughs> ผลิตภัณฑ์ทุกผลิตภัณฑ์นั้นเนี่ย ถ้าท่านจะซื้อ มันเป็นสาระสำคัญนะครับที่ต้องแถลงนะครับว่าท่านมี โรคประจำตัวอะไรหรือเปล่าท่านเคยเข้ารับการรักษาพยาบาลหรือเปล่าเพราะสิ่งเหล่านี้ถ้าท่านแถลง แล้วมีการบันทึกไว้นะครับก็จะเป็นส่วนที่บริษัทไม่สามารถปฏิเสธการจ่ายสินไหมได้ในอนาคต และแน่นอนนะครับว่าถ้ากรมธรรม์นั้นผ่าน2ปีไปแล้ว นะครับอาจจะมีการปกปิดหรืออาจจะเป็นโรคบางอย่างที่ท่านอาจจะไม่ได้แถลงไว้นะครับเพราะเนื่องจากมันไม่ร้ายแรง นะครับก็อาจจะไม่ใช่สาระสำคัญแล้วล่ะที่จะมาปฏิเสธท่านได้นะครับฉะนั้นผมมั่นใจนะครับว่าโตเกียวมารีนของเรานั้น เราเป็นบริษัทที่ ทำธุรกิจธุรกรรมทางด้านการประกันที่ตรงไปตรงมานะครับและอยากให้ทุกท่านมั่นใจได้ว่าโตเกียวมารีนของเรานั้นยึดถือคำมั่นสัญญาและอยากให้กรมธรรม์ของเรานั้นเป็นกรมธรรม์ที่ ทำให้ลูกค้ามีความอุ่นใจนะครับว่าเมื่อถึงเวลานั้นแล้วเขาจะได้รับเงินคืนจะได้รับเงินที่ กลับคืนมาในแต่ละช่วงชีวิตนั้น อย่างแน่นอน 100% และนั่นคือสิ่งที่เป็นจุดเด่นจุดแข็งจุดขายของโตเกียวมารีนว่า เราไม่มีคำว่าเงินปันผลเงินสมนาคุณและเงินคาดว่าจะจ่ายเราเป็นผลิตภัณฑ์การการันตีให้กับท่านการซื้อผลิตภัณฑ์ใดๆที่เกี่ยวข้องกับการประกันเนี่ย เป็นสิ่งที่ดีครับ แต่ขอให้ท่านศึกษาและทำความเข้าใจกับผลิตภัณฑ์นั้นให้ลึกซึ้งนะครับแล้วท่านจะมีความสบายใจได้ว่าทุกๆผลิตภัณฑ์นั้นจะตอบโจทย์ตอบสนองไลฟ์สไตล์ชีวิตของท่านในแต่ละช่วงชีวิตอย่างแน่นอนครับ
นะฮะแล้วก็เห็นภาพนะครับว่า
ค่ะ
เพนชั่นช้อยส์ เนี่ยมัน น่าสนใจนะฮะแล้วก็
ค่ะ
คือท้ายที่สุดแล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องคำนึงอยู่เสมอนั่นก็คือว่า อนาคตของเราเองเนี่ยหลังจากที่เราไม่ได้ทำงานแล้วเนี่ย
ไม่ได้ทำงานจะมีเงินพอใช้ยังไง
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมนะฮะนี่คือสิ่งที่เราพยายามที่จะกระตุ้น
ค่ะ
ให้คิดตลอดเวลาครับ INNWY.